สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอาวันนี้เป็น เช้าที่แบบว่า ชุ่มฉ่ำนะครับวันนี้ครับ โอ้โหเป็นเช้าที่ ต้องลุ้นเลยว่าฝนจะหยุดไหมเมื่อเนื่องจาก ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะเนี่ยตั้งแต่คืน เมื่อคืนที่ผ่านมาตอนเช้านี่ยังตกหนักอยู่เลยนะครับนี่ฮะ ไม่รู้ว่าอ่าที่อื่น เป็นไงบ้างนะครับผมแต่ผมคิดว่าน่าจะตก ทั่วนะฮะ เจอพายุลูกนี้ไปก็ พื้นที่ในกรุงเทพนี้ไม่แน่ตอนนี้ บางส่วนนี้น้ำน่าจะท่วมขังนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมข้างนอกดูนะครับว่าเป็นยังไงนะนี่ฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตีห้ากว่านะฮะประมาณตีห้าครึ่งนะฮะเนี่ยฮะฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเนี่ยไม่หยุดเลยนะครับ นี่ครับดูนะฮะ คิดว่าหลายพื้นที่นี้ต้องโอ้โหเนี่ยฮะนี่เป็นเช้ามืดนะฮะ ประมาณ ตีห้ากว่านะครับนี่ฮะตอนที่ผมมาถ่ายทำนี่ครับ โอ้โหตื่นแต่เช้ามืด <laughs> เช้ามืดเลยนะครับวันนี้นะฮะนี่ฮะ ดูนะครับ น่าจะทั่วนะฮะ น่าจะทั่ว อาจจะทั่วประเทศนะฮะเนี่ยฮะ ฝนตก หนักมากนะครับหนักตั้งแต่เมื่อคืนนะครับนี่ฮะไม่หยุดเลยนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ผมก็ ลองออกมาข้างนอกดูนะครับนี่นะนอกนอกบ้านนะอาจจะมืดนิดหนึ่งนะครับนี่ครับ กางร่มมาเพราะว่าฝนตกนะครับตอนนี้ โอ้โห ไม่หยุดเลยนะครับคิดว่า หลายพื้นที่ นี่ฮะ น่าจะตกแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ผมพามาดูที่ เนี่ยฮะภายในหมู่บ้านฮะหมู่บ้านข้างนอกนะครับเนี่ย ด้าน ด้านนอกนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ นี่ฮะเป็น เช้ามืดนะครับเนี่ยฮะโอ้โห ผมออกมานี่ก็คือ ตีห้ากว่านะครับโอ้โหตก ไม่หยุดเลยนะครับฝน นี่ฮะ ตกหนักมากนะครับนี่ฮะตั้งแต่เมื่อคืน คิดว่าน้ำข้างนอกนี่โอ้โห นะครับ น่าจะเต็มนะครับเนี่ยน้ำข้างนอกนะครับเนี่ยฮะ นี่ครับ หลายพื้นที่น้ำน่าจะท่วมขังนะครับเนี่ย ระบายไม่ทันแน่นอนนะครับภายในกทมนะฮะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ นี่ฮะ บริเวณ สนามเด็กเล่นนะฮะภายในหมู่บ้านนะฮะวันนี้ก็นี่โอ้โห ชุ่มฉ่ำไปด้วยฝนนะฮะนี่ฮะ เสียงกบเสียงเขียดร้องนะฮะตอนนี้ นี่นะ ก็เป็นพระพรหมประจำหมู่บ้านฮะสาธุครับ ตอนที่ผมถ่ายทำตอนนี้ก็คือ ตีห้ากว่านะครับนี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โห นี่ก็คือ เห็นน้ำไหมฮะน้ำมันจะขัง เนี่ยตามพื้น คาดว่าข้างนอกนี่ก็ เต็มแน่นอนนะฮะนี่ฮะ นี่บริเวณ นี่ท้องฟ้านะครับโอ้โห นี่ครับ เดินมาที่ไหน นี่กันบ้างฮะตกมั่งก็ เม้นมาบอกกันนะครับ เอฟ ซี ครับ แต่ว่าแถว ที่ผมอยู่นี่คือแถวมินบุรีของสามวานี่ก็ ฝนตกนะครับ เช้าๆเนี่ยเนี่ย อากาศก็ดีแต่ว่าฝนตกนะฮะนี่ ดีนะฮะแต่ว่าเด็กช่วงนี้เด็ก ปิดเทอมนะครับ นี่ฮะโอ้ถ้าไม่ปิดเทอมนี้เป็นเรื่องใหญ่แน่นะก็ใน การที่ว่าเช้าๆต้องพาลูก ไปโรงเรียนนะครับ โอ้โหนะครับ นี่คือ สภาพบรรยากาศข้างนอกนะครับ ครับผมเช้านี้นะครับเป็นตีห้ากว่านะฮะเขมชาติ ชาแนล ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ วันนี้เช้านี้ ขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ